สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดนัชชา
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อาเป่าพ่วง
ไม่มีอ่ะ
อ้าวลืมซื้อขอโทษ
อ้าวลืมซื้อเค้กทำไงดีอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อเค้กให้หนูอ่ะ
ก็หนูไม่บอกก่อนนี่ว่าวันเกิดน่ะนะชาฮะ
ลืม
ไม่ซื้อ
เอากอดพี่พิมพ์แทนเอากอดพี่พิมพ์อ้าว
ไม่
จะเอาเค้กอะไรเค้กน่ะเมื่อวานได้จากป้าไก่ล่วงหน้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
มันจะมางอนอีกดูดิ
ก้อนเล็กอ่ะ
มันก้อนเล็ก
เอาป้าไก่ทำให้ก้อนเล็กเกินไปก้อนเท่าไหน
ก้อนเท่านี้
เท่านี้เหรอ
ใช่ใหญ่กว่านี้
คัพเค้กไง
ทำมือเวอร์แล้ว
โอ
อ้าว
้
แล้วหนูจะเอาอะไร เอาก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยด้วย
อ่ะแล้วของขวัญน่ะ
หลับตาก่อนหลับตาหลับตา
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปลองดูสิ
โอ้ยหลับตายิ้มเลยดูดิ
เอ้ยรู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่พิม
หลับตาหลับตา
หนึ่ง
หลับตาสิเอ้าบอกให้หลับตา บอกให้หลับตาไม่หลับตาอีก
เซอร์ไพรส์เค้กก้อนเล็กไปไหมโอเคไหม
Happy birthday to you.
โอเคไหม ฮะ
โอเค
แค่เล็กแค่นี้ก็โอเคแล้วเหรอ
เย
ขอให้มีใช่ไหมเล็กแค่ไหนก็โอเคเหรอ
้
ใช่
อ่ะงั้นจุดเทียนหนึ่งดอกพอนะ
เปิดเลย
เปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
น้องเปิดเอง
อ่ะเดี๋ยวเปิดเอง
น้องเปิดเอง
โอ้ยนั่นไม่ใช่เค้กนะคะลืมไปนี่ของลุงอู๋ขอโทษ
อ้าว
ขอโทษขอโทษ
ลุงอู่จะไว้กินเป็นข้าวเช้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วจะเช้าไหนอ่ะ
ไม่ต้องเอาแล้วกัน
อ้าว
รู้แล้วเอาในนี้ไง
ไม่ใช่นี่ยาปะกวางยานี่ยามันจะไปเค้กอะไร
นัชชาหนูไม่บอกก่อนหนูไม่บอกก่อนว่าวันเกิดหนูโถเอ้ย
อ่า
เอาฝรั่งได้ไหม
เออ
แตงโมเอ้ยผลไม้ดิอ่ะผลไม้แตงโมแตงโม
เออ นัชชามาก่อนเร็ว
แตงโมมันยังไม่คลายเค้กอ่ะ
เร็วเร็วขึ้นมาเร็ว
เอาเร็วๆมาดูดู
แล้วมีข้าวโคปีด้วยข้าวโคปีเอาไหม
เดี๋ยวหั่นแตงโมก่อนนะเราแป๊บนึง
เร็วนัชชาขึ้นมาก่อนอย่างงอนหน่อยเร็วเร็วขึ้นมาก่อนเร็วอย่างงอนแน่
เอาเร็วๆแตงโมใหญ่เร็วๆ
ก็หนูไม่บอกล่วงหน้าคนเขาเตรียมไม่ทันขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ทุกคนไม่รู้ทุกคนยุ่งงานอยู่เร็ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไม่งอนหรอกนะเร็วมาเร็วมาเร็วกินแตงโมก็เหมือนกันแหละลูกมันไม่สำคัญที่ของลูกมันสำคัญที่ว่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy dear นัชชา
เอามาเติม
Happy birthday to นัชชา
พอ แล้วยัง
พอใจแล้ว
โอ้ย
อ้าวไม่ใช่อันนี้ของอู่เหมือนกันอ่ะรอเล่นรอเล่นรอเล่น
ไม่ใช่ อันนี้ซื้อให้อันนี้
ไม่ใช่
เค้กวันเกิด
ของลุงอู่ก้อนเล็กของหนูก้อนใหญ่กว่าลุงอู่อีก
แต่ต้องแบ่งให้พี่พิมพ์กินด้วยนะ
ค่ะแล้วก็ต้องหั่นแบบนี้
ใช
เฮ้ย่ แบ่งให้พี่โชคด้วยพี่โชคอยู่ไหนไปพาพี่โชคมาสิเร็ว
อยู่ตรงนู้น
ไป
เอ้า
อ่ะเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
พี่โชคมานี่เดี๋ยวเอาจานใส่ดีกว่าเดี๋ยวมันหกออกมา
พาพี่โชคมาเร็ว
ใช่อันนี้เป็นเค้กไอติมนะรู้เปล่า
เค้กไอติมแล้วก็มีโอริโอแล้วก็มีช็อกโกแลต
ใช่อุ้ยแกะเลยแกะเป็นโอ้โห
อ่ะพี่โชคมา
น้องเก่ง
อ่ะเดี๋ยวทิ้งให้อ่ะ
ต้องเป่าเทียนไหมเนี่ย
เป่าจ้า
ถ้าเป่าเทียนอ่ะห้ามเอาน้ำลายลงไปที่เค้กนะ
ต่อข้างๆต่อข้างๆไง
หนูรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วค่ะจุดเทียนใส่จาน
ต่อข้างๆต่อข้างๆอย่างนี้
อ๋อ เอาใส่อันนี้ก็ได้ใส่ตรงนี้นะ
ไม่
ไม่เอาใส่จานดีกว่าเนาะใส่จานแบบที่พี่พิมพ์บอกเพราะว่าใส่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวน้ำตาเทียนลงไปแล้วหนูเป่าน้ำลายกระเด็นโควิด่เขาไม่เป่ากันหรอก
ใช อืม
ก็เป่าตรงนี้แล้วอันนี้วางข้างหน้าโอเค
เปลี่ยนเป็นดูดแทนดูดเทียนนะ
<laughs> ดูดไฟไม่จ่าย
อ่ะที่สามีจุดที่จุดไฟไหม
ทำไมวันเกิดหนู
พี่โชคมานั่งข้างนัชชาเลยมา
ทำไมวันเกิดหนูแกล้งทั้งปีเลยมันไม่แฟร์เลยวันเกิดก็แกล้งวันเกิดแกล้งทั้งปีเลยอ่ะ
อ้าว
อายุ6 ขวบเขาต้องจุดเทียน7 เล่ม
อายุ5 ขวบค่ะยังไม่6 ขวบเลย
ถ้าไม่แกล้งก็ไม่สนุกเลยนะชา
อ้าว
อ๋อเขาถามว่าทำไมวันเกิดเขาแกล้งทุกปีเลย
อืม
บางปีก็แกล้งว่าให้ลูกชิ้นหมูใช่ป่ะ
เออ
บางปีแกล้งแย่มาก
แย่ยังไงอ่ะ
มันแย่แบบไม่มันแย่แบบแย่บางปีก็แกล้งแบบไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เพราะได้กินไก่
แล้วปีนี้แย่ไหม
ได้กินไก่จำได้ด้วยมีปีนึงเอาเทียนปักที่น่องไก่จำได้ป่ะ
แล้วปีนี้แย่ไหมนะชา
ปีนี้แย่ป่ะ
ไม่แย่เลยอ่ะ
ไม่แย่นะดูสิเนี่ยเค้กน่ากินไหม
อ่าเห็นไหม
น่ากิน
โชคกินเป็นไหม โอเค
เป็นอันนั้นชาตอบก่อนค่ะว่าปีนี้หนูอายุครบกี่ขวบ
เฮ้ ย
5 ขวบกำลังจะ 6 ขวบ
อ่า
ห
5
กขวบไม่ใช่หรอ
ไม่หนู5 ขวบ ไอ้กำลังจะ6 ขวบ
ไม่ใช่กำลังปีเนี่ยวันนี้วันเกิดก็6 ขวบแล้วไม่ใช่กำลังจะ 6
ไม่ใช่อีกปีหนึ่ง
ฮะ
เราถามพี่สายดีกว่าถ้าหนูอายุครบ5 ขวบจะต้องจุดเทียน6 เล่มถ้าหนูอายุครบ6 ขวบจะต้องจุดเทียน7 เล่ม
อ่ะนับซิมีเทียนกี่เล่ม
อันนี้6 เล่มมีเหลืออีกหลายอันค่ะมีพอ
ขอนับก่อน1 2 3 4 5อีกอันหนึ่ง
1 2 ไม่ใช่อันนับใหม่
1 2 3 4 5 6
นับเทียนไม่เสร็จไม่ต้องเป่านะ
เออมี6 เล่ม
ป้ากวางว่าหนูครบ6 ขวบนะเพราะว่าตอนที่เขาเข้าอนุบาล1อ่ะเขา4 ขวบครึ่งตอนนี้อนุบาล2 ก็5
อ่ะงั้นเทียน7
ขวบครึ่ง6 ขวบแล้ว
เล่ม
จริงๆจะไปถอยอายุตัวเองทำไมพี่โชคอะ10 ขวบ
อ่ะเดี๋ยวเราถามนะชาเอ้ยเราถามพี่สา
อ่ะไปเรียกพี่โชคมานั่งเร็วนัชชาเร็วป่ะตามพี่โชคนะ
เดี๋ยวมาป้ากวางนี่พี่โชคมานี่ป้ากวางเอาเก้าอี้ให้ พี่โชคหนีตลอด
ไหนนัชชาเล่าสิตอนนี้เป็นไงบ้าง ดีทำดีกับพี่โชคยังคะฮะ
อ่ะ
ทำดีมากเลยหนูอยากเอาอันที่มีช็อกโกแลตอะ
นั่งตรงนี้
ไหนเล่าให้ฟังสิมีหนูได้แกล้งพี่โชคอีกไหมคะ
ไม่แกล้งเลยจ้ะ
แน่ใจนะพี่โชคนัชชาแกล้งหนูไหม
นัชชาแกล้งป่ะบอกป้ากวางได้นะ
ไม่ได้แกล้ง
แล้วใครแกล้งโมโม่แกล้งเหรอ
โมมันจะไง
โมโม่แกล้ง
โมกับยองงับโจ๊กใช่ไหม
แล้วพี่โชคชินยังครับกับบ้านนี้
โอเคไหมอยู่ได้ไหม
นี่พี่โชคกลับมาวันไหนครับมนกี่วันนะ
หลายวัน3 วันเอ๊ะ2 วัน3
อย่า
วัน3 วัน
เพิ่งจ้าใจเย็นๆหนูว่าอยาก
<laughs> เดี๋ยวรอไฟ
ก็หนูอยากกินเค้กแล้ว
แป๊บนึงรอไฟแป๊บเดียวเดี๋ยว
รู้แล้วค่ะอุ้ย อ่ะ
อุ้ยไฟ
เขาวาง
ลองถามพี่สา
มาแล้ว เร็วๆนะ
พี่สาค่ะนัชชาครบ6 ขวบหรือครบ5 ขวบคะ
6 ขวบค่ะ
แน่เห็นไหมอ่ะพี่สาจัดการคัดก่อนพี่สา
เห็นไหมมา หนูขอ my god
นอเป็น
หนูจะทำอะไรอย่าให้มันหยดใส่นี่นะ
เพราะเห็นเราเป็นคืออะไร
โห
พี่พิมพ์จะกรีดทำไมเนี่ยมานี่พี่พิมพ์นั้นก็หยดใส่ตรงนี้หมดสิลูก
เร็วๆสิจ๊ะ
ช่วยมาลองก่อนดีไหมคะ ทางพี่พิมพ์จะไม่รอด
รอดสิจ๊ะ
ไม่ยังไม่โดนเลยนะคะ
ต้องปรับไปก่อนแม่ต้องปรับไปก่อน
หนูอยากเอาอันที่มีช็อกโกแลตอะ
อ่ะ Happy birthday
Happy birthday อย่าตบมือแรงนะคะเดี๋ยวไฟดับ to you Happy birthday to you
นัชชา
Happy birthday dear
Happy birthday dear Nacha
Happy birthday to you
Happy birthday to you ยุยอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ขอให้หนูเรียนเก่งๆ
อย่าอธิษฐานในใจอย่าบอกไม่งั้นเดี๋ยวพรไม่สมหวังโอเคอธิษหลับตาด้วยหลับตา
ขอเยอะมาก
ขอให้หนูเป็นเด็กดีของแม่ขอให้หนูเป็นเด็กดีสาธุ
สาธุ
เก่งมาก
เย้ กินเค้ก
อ่ะถ่ายรูปก่อนอ่ะก่อนอื่นอ่ะมาข้างหน้าอ่ะพี่โชคกับพี่พิมพ์เข้ามาชิดกันเด็กทุกคน
มา
กิน
เด็กทุกคนมาขอมาชิดกัน
เอาขยับ ขยับเข้ามา
มา
อย่ามานั่งไหมอ่ะเดี๋ยวนะพี่สาวไปเอารองเท้าเข้าไปอันนั้นออกหน่อยน่าเกลียดมาก
สิกัน
เกลียดมาก
1 2 3มองกล้องกว้างๆนะจ๊ะ
ยิ้มโชคยิ้ม
ยิ้มพี่โชคยิ้ม
โชคยิ้มโชคยิ้มเร็วอย่าอมยิ้ม
ได้
หนูอยากเอาที่มี
กินได้อ้าวพี่สาวเอามีดมาเร็ว
หนู
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูหั่นให้
เอามีดอัน
กินไม่ได้นะชาอันนี้ของปลอม
ไม่เจ๊
ของจริง
ของปลอมค่ะ
ลูกแกล้งลูกเขาแกล้ง
เค้กไอติมนะ รสโอรีโอด้วยของสเวนเซ่น
เดี๋ยวหั่นให้แบบที่มีโอริโอนะจะเอาช็อกโกแลตตรงกลางเลยไหม
เอาสิ
นี่
เอามีมีดหั่นเค้กไหม
เป็นแบบ masterpiece เลยนะ
อันนี้หั่นไม่ได้พี่สามันแข็งมากเธอต้องออกมีดที่มันแบบ
เดี๋ยวหนูหั่นให้ค่ะ
ผ่าด้าม
Leadership Day การเป็นผู้นำ
ว่า มันแข็งมาก
อะไรนะวันอะไรนะคะ
Leadership Day การเป็นผู้นำของพี่
Leadership Day
อ๋อ
Leadership มาจับมือหั่นด้วยกันนะจ๊ะจับมือพี่พิมพ์โอ้ยอย่าโดนมีดนะคะหนึ่งเดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะแม่
Leadership อ่ะ
โอเค
เอาเลย
หนึ่งสอง
ระวังมือกัน
สาม
กินทำไม เก่งจะกินทำไม
โอ้ my god แข็งมาก อ่ะรวบพิธีแล้วปล่อยก่อน หันไม่ไหว
สงสัยต้องให้ป้าหั่นนะ
เห็นว่าเด็ก
มันแข็งมากเลย ไหวไหมพิมพ์ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจานแตกแน่เลยอ่ะเดี๋ยวป้ามาหั่นให้หน่อย
ไม่ไหวค่ะ
อร่อยมากเลย
กินยังไม่กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้วเมื่อกี้เขาแอบเย็บไปแล้วค่ะ
อ๋อกินแล้ว นึกว่ายังไม่กิน
เอาพี่โชคกินเร็ว
เอ้าตก
อร่อยไหมอร่อยไหมโจ้ว้าว
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> พี่โชคยังไม่ได้ยินเสียงพี่โชคเลยพูดสิอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับบอก
อร่อย อื
อร่อย
อร่อย
ม
ภาษาลาวพูดว่าอะไรนะจ๊ะอร่อยอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ ใช่ไหมถูกป่ะน้องพูดถูกป่ะ
<laughs> ไอติมแซ่บไหมแซ่บบอ
แซ่บอีหลี
ง่ายมาก
ยัมมี่
อ๋อ
อ้าวแล้วของขวัญล่ะ เนี่ยเป็นของขวัญแล้วใช่ป่ะ
ของขวัญต้องมีแล้ว
ไม่เอาของขวัญแล้วใช่ไหมนะคะ
เอาเป็นการเก่งดีกว่า
เอาเลยนะ
เอาเป็นที่ประกวงแต่งหน้าให้
เอาของขวัญคือที่จะแต่งหน้าให้พรุ่งนี้
อื
อ๋ออ้าว
ม
งั้นของขวัญ
แล้วพรุ่งนี้มีงานอะไรลูกงานวันเกิดหนูเหรอ
งานแต่งเต้นอะไรไม่รู้
งานการเต้นแล้วคนหนึ่งได้เป็นผู้นำเอ้ย อะไรนะ
พูดตามเอ้ย
เอ้ยอะไร
เคี้ยวก่อนค่ะค่อยพูดค่ะ
ตัวแทน
ตัวแทน
หนูทำให้มันล้มก็ได้หรือจะได้ตักใหม่ให้
ของ ตัวแทนของ
อ๋อเพลงอันนี้แบบไก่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 ใช่ไหม
ไม่ใช่ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่จะได้ตักง่ายๆไงคะ
เพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรลูก
ไก่อะไรนะ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่นางเงือก
อะไรลองเต้นลองเต้นให้หนูดู
ไหนเต้น
อ่ะเต้นดูอ่ะออกมาเลยออกมาเลยยืนบนโต๊ะก็ได้
สมมุติว่าพวกเราเป็นผู้ชม
อ่ะเต้นตรงนี้
ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมายังไงไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาอย่าไปคุยดีทำมาหากินตามว่าช้าไก่เอ้ย
มีดึงกางเกงในด้วยเหรอ
<laughs>
อันนี้เป็นหนึ่งในห้าเหรอ
ไม่ใช่มันจะหลุดไม่เต้นแล้ว
ตามพี่โชคแล้วพี่โชคไปเต้นแล้วไป ไม่เต้น
ไม่เอา
เต้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
นาว
นัชชางั้นเอาแต่งของขวัญเป็นแต่งหน้าให้พรุ่งนี้เหรอ
ใช่
งั้นของขวัญที่ป้ากวางเตรียมไว้ป้ากวางก็ให้โมฮยองได้ไหม เอาเปล่าที่เตรียมไว้อะให้โมฮยองไปเนาะ
เฮ้ยเอาให้หนู
อ่ะให้พี่โชคแทนให้พี่โชคแทนของนัชชา อ่ะเราเล่
ล้อเล่นมันเป็นของผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวหยิบมาหยิบมา
น เอ อ อย่ายิ้มเชงนั่งรอก่อนนั่งรอเดี๋ยวป้ากวางหยิบมาให้ รอเล่น
มันเกิดใครก็ต้องให้คนนั้นใช่ไหม
อือหือ
ของพี่โชคผ่านไปแล้วไม่ต้องเสียใจเรารอเดือนใหม่พอผ่านเดือนที่สองแล้วพอเดี๋ยวเดือนพี่โชควันไหนเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วของนัชชาก่อน
พี่โชคเคยกินไหมครับเค้กไอติมแบบนี้เคยกินไหม
ของพี่โชคผ่านไปแล้ว
เคยอ๋อ
อันนี้พี่พิมพ์ของพี่พิมพ์
อืม
ป้ากวางให้พี่พิมพ์
นะ
แต่ว่าให้พี่พิมพ์มาให้นัชชาอีกทีหนึ่ง
เลย
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะให้พี่พิมพ์มอบเร็ว
Happy birthday to อ้าวงอน
นี่ป้ากวางให้พี่พิมพ์มาให้พี่พิมพ์มอบให้นัชชาไงเอาฟัง
นี่
Happy birthday to you
อ่านี่
อันนี้
นี่
ถ่ายรูปมอบของขวัญแป๊บนึงแล้ว
นี่ของแม่เร็ว
หนึ่งสองสาม อ่ะโอเคอ่ะนี่แม่ก็มีให้
แต่ห่อเป็นของคริสต์มาส
นี่แม่
หนูขอแกะได้
มันไม่มี
นัชชา
ไหม
ได้
แกะของใครก่อนนะชาแกะของใครก่อน
นี่ นัชชาอันนี้แม่เอาแม่ให้รับของแม่ก่อน
อันนี้ แม่ให้แม่
ขอบคุณค่าแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อาจจะแกะอันไหนก่อน
อันนี้ขอบคุณค่าพี่พิมพ์ก่อนเร็ว
ของพี่พิมพ์หรือของแม่ก่อน
ของหนู
ขอบคุณค่าป้าปวงด้วยเร็วขอบคุณค่าป้าปวงด้วยอันนี้ของป้า
ของ
ค่
ปวง
ของหนู
ะ
อ่ะรับของแม่ก่อน
ไม่ใช่ไม่ถึงว่า
อ่ะรับก่อนรับก่อนพี่พิมถือไว้ให้ก่อนให้เขารับของแม่ก่อนอ่ะ
รับของแม่ก่อน
ให้ทายของแม่เป็นอะไรคะ
ขอบคุณ
ของแม่
ถ้วยชามถ้วยชาม
คิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
คิดว่าเป็นอะไรคะ
ชาม
ถ้วยชาม
แล้วของพี่พิมพ์ล่ะ
เจมีไนน์
ไม่รู้ ของเล่นคริสต์มาส
ของเล่นดีมาก
เปิดเลยนะ
อาจจะแกะอันไหน
อ่ะเปิด
เดี๋ยว
ก่อน
เลย
ค่ะขอของแม่วางตรงนี้แล้วแกะทีละกล่อง
ของ
โอ้โหข้อแก่มากนะชาฉีกไปเลยก็ได้ไม่มีใครใช้แล้วฉีกเลยฉีกเลย
เบาๆเบาๆไม่เอาแบบนี้เบาๆ
ว้ายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆ
ให้แม่ช่วยแกะให้แม่ช่วยแกะ
อย่าให้มันขาดอุ้ย
ฝามันเปิดี่ง่ายๆแหละเพราะว่ามัน
น ใจเย็นใจเย็น
แค่แม่ของหนู
แค่แบงแค่ใจสีม่วง
แคแบร์
เป็นไงถูกใจเมีย
อุ้ยถูกใจไหม
เย็น
เลยจิกเลยระวังแคร์แบร์เลยไอติมเดี๋ยว
โอ้
ระวังแคแบร์เลอะ
ไอติมรู้ละเอาแคร์แบร์
อ่ะนี่เดี๋ยว
อัน
สวยไหม
นี้ สวยยัง
สวย
ชอบเปล่า
ชอบไหม
ชอบมากเลย
แม่
สีถูกใจไหม
หันมาดูหน่อยสิหันมาดูหน่อยสิ
อ่ะให้ท่านผู้ชมดู
ของใจว้าวอย่าเลอะอย่าเลอะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเลย
ว้าว
โอ้ย
จะเลอะเสียวแคร์แบร์เลอะช็อกโกแลต
ชื่ออะไรคะ
ของแท้นะเนี่ย
แคแบร์
ชื่อแคร์แบร์
ชื่อน้องไวโอเลตไหมไวโอเลตแปลว่าสีแบบม่วงๆอะไรเงี้ยชื่อน้องไวโอเลตไหม
ไม่
อ๋อชื่อนี่ดีกว่าน้องอัญชัน
มองไปไหน
เออน้องอัญชันเอาไหม
นู่นมองไปนู่น หนูจะหันไปไหน
ชื่อน้องอัญชันดีไหม
อันชัน
เอาไหมชื่อน้องอัญชันดีไหม
ชื่อน้องอันแก้ว
อันแก้ว
อ่ะได้
แกะถ้วยชามของแม่เลยถ้วยชามของแม่
อ่ะแกะของแม่ก็อันนี้ฝากพี่พิมพ์ถือก่อน
อ่ะเดี๋ยวฝากพี่พิมถือไว้ก่อน
ฝากถืออันนี้
ฝากถือนี่ไงแกะ
แกะของแม่ยังไม่แกะของแม่เลย
ได้ไข่แบร์ทิ้งละ
<laughs>
ไม่เอาแล้ว
ถ้วยชาม
เดี๋ยว
อ่ะ
แม่ไม่เอาเหรอ
ถ้าไม่เอาป้ากวางเอานะ
ไม่
เอามาแกะก่อนดิ
ให้แม่
มาแกะก่อน
เอา
อ้าว
กินก่อน
อ่ะงั้นพี่พิมแกะให้เลยนะ
อ่ะถ้าแกะแล้วโถ่ย
แกะเองสิเขาแกะเอง
แกะ อ่ะแกะเองแกะเอง
เอาแกะเองแกะเองเร็วอาจจะไม่ใช่ถ้วยชามก็ได้แกะ
แกะเร็ว
โอ้ยจะไม่ใช่ถ้วยชามก็ได้
ทำไมแม่ซื้อถ้วยชามเป็นอย่างเดียวเหรอนะจ๊ะฮะ
แม่เขาก็ซื้ออย่างอื่นเป็น
แม่เขาซื้อ
แกะยังไงเนี่ยป้ากวางแกะป้ากวางติดป้ากวางก็ลืมเลย
อุ้ย
ให้ทายเป็นอะไรคะ
ถ้วยชาม
ไม่อยากได้ใช่ไหมช่วยหลับตาก่อนหลับตาหลับตา หลับตาก่อนหลับตาหลับตาอ่ะหยิบ
หลับตา
หนึ่งสองสาม
1 2 3เปิด
ว้าว ตัวใหญ่กว่า
โอ้ยแค่เป็นอะไรอีกแล้วเหรอ
จะไปใกล้ๆดูเลย
คอยแบร์ของใคร ของหนูหมดเลยเหรอ
ใช่ของหนูหมดเลยได้สองตัว
นี่อ่ะ
เขาเป็นเพื่อนกัน
ตัวนี้ชื่อน้องเรนโบว์ไหม
เอาเรนโบว์
อ่ะเรนโบว์
เรนโบว์แล้วตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อันแก้วใช่
ตัวนี้
อัน
ไหม
เรนโบว์
แก้วเราเขาเป็นเพื่อนกัน
อันแก้วก็ว่า
สวัสดี
เออดีใจไหมคะนัชชา
โอ้โห ได้ทั้งส ตัว
นี่แบ่งพี่โชคตัวหนึ่งไปมา
ไม่ของผู้หญิง
ของผู้หญิงนะ
เออ
ถูกใจไหมเนี่ยของขวัญวันเกิดเนี่ย
ถูกใจมากเลย ถูกใจมากเลยมีแต่ตัวนิ่มๆทั้งนั้นเลย
อืม
นี่หันมาดูหน่อยสิคะขอดูหน่อย
หมาอยากได้
ขอดูของคุณแม่
อ่ะ
อ่ะ
โอ
อันนี้แม่อันนี้ของแม่กับพี่พิมพ์กับลุง
้ของแม่ใหญ่กว่าอีก
อันนี้รอมานานแล้วใช่ป่ะ
อู๋ อันนี้ของแม่ <laughs> จริงๆสั่งมานานมากแล้วเพิ่งได้รับ
ของแม่
อืม
ของแม่
แต่ของป้ากวางเนี่ยสั่งที่หลังได้ก่อน
ทำไมไม่มีผ้าห่ม
อุ้ยนัชชาอย่างนี้นี่หนูวันปีนี้ได้2แล้วอะปีหน้าไม่ต้องเอาแล้วใช่ไหม
ปีหน้าเอาปะ
ของขวัญอะปีหน้าเอาไหม
เอา
เอาไม่เกี่ยวกัน
เอา
ค่ะคุณ
อยู่แล้วแหละไม่มีใครเอาของหนูหรอก
อ่ะเดี๋ยว ฝากไว้กับพี่พิมพ์ก่อน
จะกินกับดีได้
ค่ะบ๊ายบา
อ่ะลากันไปก่อน
ย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดไลค์
อ่ะสุขสันต์วันเกิดนัดชาครบ6 ขว
ต่อไป7
บ
ขวบ
ฮะ
ปีหน้า7 ขวบใช่
อ๋อ ยังสิยังไม่พ้นวันนี้เลย